เติมน้ำมันหล่อโซ่ โดยสามารถใช้น้ำมันเครื่องรถยนต์ หรือน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์เติมให้เต็มถังได้เลย เมื่อเติมเสร็จ ก็สามารถนำเลื่อยโซ่ไร้สายไร้แปรงถ่านโอซูกะ OCCS430-P1 ไปใช้งานได้เลย โดยการใช้งานให้ทำการกดปุ่ม safety แล้วบีบไกเพื่อให้เลื่อยทำงาน เมื่อเลื่อยทำงานแล้วก็สามารถปล่อยปุ่ม safety ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ท่อนเล็ก หรือไม้ท่อนใหญ่ก็สามารถตัดได้ ด้วยมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน หรือมอเตอร์ brushless ใหญ่พิเศษ ความเร็วโซ่ 10 เมตรต่อวินาที ขนาดบาร์ 11.5 นิ้ว ระยะห่างโซ่ 6.35 มิลลิเมตร ความหนาโซ่ 1.1 มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมันหล่อโซ่อยู่ที่ 150 มิลลิลิตร แรงดันไฟฟ้า 20 โวลต์ น้ำหนักตัวเครื่องเปล่า 2.5 กิโลกรัม น้ำหนักรวมแบตเตอรี่สำหรับแบตเตอรี่ 5 แอมป์อยู่ที่ 3.2 กิโลกรัม สามารถใช้งานได้กับแบตเตอรี่ 4 แอมป์ 5 แอมป์ และ 7.5 แอมป์ ตัดง่าย ตัดลื่นไม่สะดุด ด้วยระบบจ่ายน้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่อัตโนมัติ สามารถตัดได้ไหลลื่น ไม่ติดขัด โซ่แน่นไม่หย่อนแม้ลุยงานหนัก ด้วยการออกแบบให้สามารถปรับตั้งโซ่ง่ายเพียงมือหมุน และมีน็อตล็อกที่ตรงกลางที่แน่นหนาทำให้โซ่ไม่หย่อนแม้ในงานหนัก โดยใช้ระบบเดียวกับเลื่อยยนต์ ตัวเล็กแต่ทรงพลัง ด้วยดีไซน์กระทัดรัดทำให้ตัวเครื่องมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา ควบคุมการตัดง่าย ด้วยการออกแบบเน้นความสมดุลของตัวเครื่องทำให้การตัดมีความแม่นยำและง่ายขึ้น เพิ่มประสบการณ์ใช้งานที่ดี สวิตช์กดง่ายไม่เมื่อย ด้วยสวิตช์แบบมือบีบ ใช้งานได้นานไม่เมื่อยนิ้ว เพราะไม่ต้องกด ถังน้ำมันหล่อโซ่ หรือถังน้ำมันเลี้ยงโซ่ สามารถดูปริมาณน้ำมันได้ที่บริเวณด้านข้างตัวเลื่อย ตัดดี ตัดได้รอบทิศทาง ด้วยด้ามจับ สามารถจับตัดไม้ได้รอบทิศ ไม่ว่าจะเป็นการตัด หรือการเลื่อยไม้แนวตั้ง และแนวนอน เพิ่มความสะดวกในการใช้งานและการควบคุมเครื่อง ปลอดภัย 2 ชั้น ด้วยระบบ safety แบบ 2 ชั้น พร้อมสวิตช์ที่มีขนาดใหญ่และใช้งานง่าย และมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ ช่วยหยุดโซ่ทันทีเมื่อปล่อยไกหรือสวิตช์ ตั้งโซ่ง่าย โดยหมุนคลายฝาครอบออก หรือให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นใช้ไขควงปากแบน ขันน็อตตั้งโซ่ไปตามเข็มนาฬิกาเพื่อตึงโซ่ เมื่อตึงโซ่เสร็จ หมุนตัวล็อกฝาครอบบาโซ่เข้าให้แน่น โดยให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกา จากนั้นก็สามารถนำเลื่อยโซ่ไร้สายไปใช้งานได้เลย พกพาง่าย ตัดบนที่สูงได้สบาย ด้วยตะขอแขวนด้านท้ายตัวเครื่อง สามารถแขวนตัวเครื่องกับเข็มขัดได้ เหมาะสำหรับการใช้งาน หรือการตัดไม้ในที่สูง ตัดง่าย ตัดสบาย เสียงไม่ดังรบกวนเพื่อนบ้าน และเมื่อใช้งานเสร็จ ดันเบรกโซ่ไปด้านหน้าเพื่อทำการเบรก จากนั้นถอดแบตเตอรี่ออกเสียบชาร์จ หมุนตัวล็อกฝาครอบบาร์ออก โดยให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา เอาฝาครอบบาร์ออกทำความสะอาด เอาบาร์โซ่ออก แล้วทำความสะอาดบริเวณรอบเฟืองเลื่อยและบาร์โซ่ เมื่อทำความสะอาดโซ่และบาร์เสร็จนำโซ่ใส่เข้ากับบาร์โดยใส่ให้ด้านคมหันไปทางด้านหน้า จากนั้นนำบาร์โซ่ใส่เข้ากับตัวเครื่อง ใส่ฝาครอบบาร์หมุนตัวล็อกฝาครอบบาร์เข้าให้พอตึงมือ จากนั้นใช้ไขควงปากแบนขันน็อตตั้งโซ่ไปตามเข็มนาฬิกาเพื่อตึงโซ่ เมื่อตึงโซ่เสร็จ หมุนตัวล็อกฝาครอบบาร์เข้าให้แน่น โดยให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกา เสร็จแล้วก็สามารถนำเลื่อยเก็บได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากร สวัสดีครับ